อาร์ต
หืม
อาร์ต
จ๋า
กูไม่ดูแล้วได้ไหม ไอ้สัส
แค่หน้าปกคลิปไปก็เล่นแล้วอะ <laughs> มึง <laughs> ไอ้เหี้ย เกมสั้นๆ มันคือเกมสั้นๆ เดี๋ยวกูเล่นเสร็จกูก็ต้องไปทำงานต่อ เฮ้ย มันเฮ้ยเดี๋ยวมาเฮ้ย
เกมกี่นาที เกมกี่นาที
ฮะ คนอื่นเขาเล่นได้ไม่เกินสิบสิบห้านาทีก็จบละ
เก อ่ะโอเค กูเต็มใจละ
ไป ไปอีสัตว์ไปเร็ว
อาร์ตมันค้างอยู่นะ stream อะ
ไม่ อ่าค้างเหรอ อย่าเพิ่งค้างไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งค้าง
มันอยู่ มันอยู่นะ stream
ไปเลย
แต่เสียงมันมาแล้ว
อันนี้เปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
ถูกต้องมาแล้ว
<laughs> ข่วยจะทำคอนเทนต์ช่องเป็นเกมผีเสือกกลัวที่หายเลย
อย่างเงี้ยมันถึงจะสนุกไงมึง โอเค
ไอสัตว์ไม่กล้าพูดเปิดคลิปแล้วอะ
เอาเร็ว ไม่ต้องพูดละบอกหนึ่งสองสามเปิด
หนึ่งสองสามไป นิวเกม กดสิวะ กดสิ ละ เออ กลัวจะแปลไม่ถูกแล้วไอ้เหี้ย อ๋อ เนื้อเรื่องสั้นๆ สรุปก็คือ อ่า เพื่อนเราอ่ะ มันมีกะเวรที่ต้องไป เฝ้าศพทำความสะอาดศพ แล้วมันโยนเวรให้เรา
อ่า อ่า
อืม เราก็
อ่า
ไอตัวละครเราก็งอแง แต่มันก็ไป
อ่า อ่า เป็นมึงมึงจะไปไหมอะ
ไอเหี้ยมันงานมึงอ่ะ แต่กูกูกูก็ไม่อยากไปไอ้เหี้ย
เป็นกูกูก็ไม่ไปนะ อาร์ตมันค้างอยู่นะ stream อยู่เหมือนเดิมเลยอะ
อ่ะอีกแล้วเหรอ
อืม
อ่ะโอเค
สูดลมหายใจเข้า
<sighs>
โอเคไป
เออ เออ <laughs> ไม่กล้ามองหลัง
อาร์ตมันไม่มีเสียงใช่ปะ
ของมึงไม่มีเสียงเหรอ
อืม
อ่ะ กลับไป ไปค่ะ พร้อมค่ะ ชันสูตรศพเหมือนเดิม
กูเพิ่งไปซักเมื่อกี้เลยแบบหนาวขึ้นมา
ไม่หนาวด้วย
เมื่อกี้กูเปิดประตูห้องมากู
เนี่ยมึงจะเล่นเกมนี้มึงจะได้หนาวกว่าเดิม
ต้องต้องปิด ปิดหน้าต่างปิดม่าน
ไอสัตว์ไม่ต้องสร้างบรรยากาศเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็กลัวกันชิบหาย หวยมืดไปไอ้เหี้ยมืดไป ไปไอสัตว์ เอาหน้ามาใกล้ๆมันจะได้จับหน้ามึงไว้ เย้ โอ้ยใจเต้น กด กดอะไรวะกดเปิด
มันหลอก
อ๋อ อุ้ย กด spacebar เพื่อดู เนี่ยคือ list ที่เราต้องทำ
กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรทั้งนั้น
เหี้ยใส่แว่นไหมมึง เปิดไฟ
นี่คือสว่างได้แค่นี้
เพิ่มจอนะ
ไม่ไม่ถึงว่าไฟที่มึงเปิดเมื่อกี้
อีเหี้ย
มึง มึงเห็นหน้ากูเมื่อกี้แบบ แล้วเมื่อกี้ทำเป็นไม่เปิด ไป กูนั่งอยู่เป็นเพื่อนมึงอีกวัน กูเดินเองกูเดินเอง
อีนัทอีสัตว์กลัว เปิดเล่นแบบเหี้ยเลย
เขาลบศพด้วยค่ะ
เคารพหนึ่งที ใส่เสื้อโค้ทกับถุงมือ ไหนเอ่ย เสื้อโค้ทอยู่ไหนเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้คือ prototype
อืม
prototype คืออะไร
ไม่รู้
แล้วทำไมเมาส์กูโผล่เมาส์โผล่ อย่างเมาส์โผล่ อ๋อ
นู่นเสื้ออยู่นู่น ใครมา
มึงเคาะประตูได้ยังไงกูเปิดประตูค้างไว้
ใช่ใช่
กูควรปิดไหม
ผีไม่มีอยู่จริงผีไม่มีอยู่จริงผีไม่มีอยู่จริง
ไม่ใช่ในเกมผีนะมึง อ่ะใส่เสื้อแล้วก็ถุงมือ
ถุงมืออยู่ข้างหลัง
หลังไหน
นั่นอะใช่ปะ
อันเนี้ยเหรอ ใช่ปะ ใส่แล้ว โอ้ยกูหันไปไม่ได้แล้ว
แล้ว
ทำอะไรต่อวะ ไม่ได้อุปกรณ์มาด้วย สเกปเปิล
ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เอง
สลิงแก๊ส
ไซลิง สแกปโปแล้วก็ โทรเคล
โอเค ข้างๆโต๊ะ
อืม
ใส่ลิงใส่ลิงใส่ลิง อันนี้เหรอ
ไม่ใช่นั่น sponge
ทิชชู่
tissue builder ไม่ใช่
หยิบของไปเรื่อย
ควายมันก็ลุ้นเนาะเอาหมอนมาให้กูดิ มึงกอดตุ๊กตาไป
อย่า
โอเค
อย่าบังหน้าอย่าบังหน้า
วันนี้วันนี้กูต้องเปลี่ยนละ
อืม
เหม็น
อ๋อดูไปเป็นสิ
ไม่ถูก
อืม
ที่เคี้ยวเหมือนกันเลย
เออเฮียแล้วก็เขียวเหมือนกันด้วยไอสัตว์เสื้อคู่เคสคู่ไปอีกอีดอก อ่ะเอาใหม่ หยิบมับ หยิบปูสเปซดาสเปซดา
จะเป็นบาร์
Look at the clip bar โอเค จุดพอเป็นพิธี มันเป็นเฮียอะไรต้องกระแทกหน้ากูทีหนึ่งก่อน
เอาใส่ถุงมือใส่ชุดก่อน
ใส่ชุดกาวก่อนอ่าแล้วก็ใส่ถุงมือปึ๊บเรียบร้อย ดึงไปผิดเกม ใส่ลิงก์ก็คือกองกองนู้น
ใช่กล่องมีแล้วก็มีสแกปโปด้วย เทค วางบนตัวศพได้ปะ
อ๋ออีดอกแล้วมึงเอามา
อ๋อ
เฮ้อสรุปก็คือหยิบของมาวางตรงนี้
มีสแกปโป
มีผ้าปุ๊บหยิบมาอ่ะ วาง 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 วางสิคะคุณพี่ วางสิคะ
แล้ว ก็
To the side of table
แล้วอีกอันหนึ่งอะหยิบพร้อมกันได้ปะ
เออ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงไอ้อันนั้นนะอีกอันหนึ่งกล่องอะ
หยิบไม่ได้ คือเหมือนกับว่ามันให้เรา ค่อยๆหยิบแล้วก็ค่อยๆวาง ย่อได้ไหม ย่อก็ไม่ได้
อืม
อย่างของมึง
แล้วอันสุดท้าย
แม่งเอ้ย
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
สลิด
Your throat
พาหลอดของมึงพาพาคอปะ
อืมใช่ พา จะพาคอกูทำไม
หันไปดู หันไปดูหน้านะ มึงอย่าปิดตาดิ
อ่ะเอากูไม่ปิดหันไป
มันจะหัน อีแล้วมึงหันให้กูดู
เออ
Hello. เฮ้ยไม่ นางยิ้มให้เฉยๆยิ้มให้เฉยๆเนี่ยปกติแล้ว
ไม่มี เอาไปเอาอีกอันหนึ่งมา
โทแคร์คืออะไรวะ อ๋อไออันเมื่อกี้ไงอันเมื่อกี้ไงที่กูหยิบขึ้นมาแล้วมันค้างอ่ะ
หรอ
เออกูว่าใช่
อืม
ไม่ต้องยิ้ม อย่ามายิ้ม สัตว์ ไอเทคกู หายไม่อยากจะมองหน้าเธอ
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะคลิปบอร์ด
To the side of table ครบยัง
ไซเลนสเคป
อ๋อ tubbing
ทับบิงด้วย
tubbing คืออะไร
ไม่รู้ มึงอย่าอย่าอย่าเอ็กซ์เพกกูที่จะรู้ทุกอย่างสิ
รู้ดีเพราะมึงไอ้นี่ไงมึงเด็กแพทย์ ใช่
เด็กแพทย์ผมไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กวิทย์ไง
เด็กวิทยาอะไร
tubbing tubbing เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ นะคะไม่ใช่
นี่ไง tubbing
อ๋อ อืมโพโพลีไวนิล
อ่ะวาง
อืม
เรียบร้อยแล้วก็ formal
ฟอร์มาลดีไฮด์
formaldehyde
อันนี้กูรู้จัก
formaldehyde ก็คือฟอร์มาลีนใช่ไหม
ใช่ กูเคยดอง ไม่ใช่แต่อันนี้เอาด้วย
อันนี้อยู่ใน list นี่เออ
อืม
เออ
อืม
แล้วก็ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทิชชู่ เนี่ยเอเอทานอล เอ
ใช่เอทานอล
เอทานอลคืออะไรวะ
ก็คือแอลแอลกอฮอล์ที่มัน มันเป็น ไม่ใช่ปะ มึงกลัวอะไรแค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง ใจฉันแป้วหมดแล้ว กูควรปิดประตูหรือควรเปิดประตูวะ อันนู้นปะ
ไม่ใช่ มันเป็นสารตั้งต้น
นี่ไง ฟอร์มาลีน
ฟอร์มาลดีไฮด์ สารสารอ่า
เรียบร้อยแล้วก็
เนี่ยมึงอันเนี้ยคือปิดมึงลองปิดฝาดิแล้วก็ผสมอ่ะ มันมีเครื่องใช่ไหมล่ะมึงปิดฝาได้ปะ
ปิดไม่ได้วะเมื่อกี้เหมือนเขาให้เอาอะไรไปผ่าคอนางไม่รู้
อืม
เนี่ยรอยติ๊ก ติ๊กตรงเนี้ย
อืมก็ มันพูดว่าอะไร
สวยเอ้ย
คือกูแค่มาทำหน้าที่ไงจะหลอกกูทำเหี้ยอะไรเรา
ไอ้เหี้ยก็แค่แบบเขาจ้างกูมาก็ต้องทำตามไง
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไรอยากตายไม่มีคนเผาผีหรือไงอีควาย
โอ้ยไม่กล้าหันแล้วมึงอย่าไปเดิน ดื้อ
โอ้อีเหี้ย
อือหือสัญลักษณ์มันเต็มไปหมดเลย
อืม
เสียงมาจากไหนวะ อี อากาศร้อนๆมันกลายเป็นอากาศเย็นไปแล้ว ห้องไหนวะ ยายไม่เอาหัวโขก
จำไว้นะทุกคนตายไปอย่าทำตัวแบบนี้รู้เปล่าเดี๋ยวไม่มีคนไปงานศพนะ
แล้วกูต้องทำยังไงต่อกูต้องดูหัวโขกเนี่ย ต้อง
เดินไปหามันมั้ง
กูก็ต้องเดินให้มันแห่ เดินให้มันแห่ มาแล้วมาแล้ว เจ
กูไม่กลัวมึงหรอกนะอีลูกปลา
ต้องแช่ไหม นั่นไงอีสัตว์ มึงไม่กระดุ้งเลยอ่ะ
แค่เนี้ยเหรอเก็บเนี่ย
จบแล้วอืมมันเป็น demo ตัวจริงตัวจริงมาปีนี้
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วเราในเมื่อเราเปิด demo แล้วเราก็ต้องมาต่อตัวจริงเกมด้วย
ได้